สวัสดีผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้นะครับก็มาดูการซ้อมรำของ
เรียกว่าอะไรนะคะ เปลี่ยนไปเลยนะคะอันนี้ก็เป็น
YouTube มาแล้วนะครับ
มาในนามของเชฟยันนะคะ เสื้อนะคะเนาะเราก็
มานะครับมาในนามของเชฟยันนะครับซึ่งจะมา
รู้จักนะคะ ก็คือช่องใหญ่เลยนะคะช่องใหญ่นะคะช่องเชฟยันนะคะ
ซ้อมรำ ในขณะนี้นะครับ
เนาะนี่นะคะเชฟยันมาแล้วมาแล้วนะคะ
นี่นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
นะครับ
นี่นะคะ ก็ส่งตัวแทนมารำแทนเชฟยันนะคะ
ก็จะมาดูการซ้อมรำของทีมเชฟ ยันนะครับ
นี่นะคะคุณมารบสวัสดีค่ะสวัสดีแอดตั้มถึง200แน่นอนเอาใจช่วยขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะดูการซ้อมเลยนะครับ นะครับผม มาจาก
เข้ามาแล้วนะคะ
นี่นะครับ
นะคะ <coughs> ก็เป็นการเต้นเข้าจังหวะนะคะ เป็นการเต้น นี่เนื้อเพลงนี้ก็จะเป็นของเชฟยันนะคะ
งึดหลายแท้หนอเฮ็ดคือมาวอแท้เด น้ำลายร้อยเล่ถ่ายเทคำเว้ามายา ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังเก่งโพดแท้ว่า เที่ยวพูดจากวนตีนโว กวน งึดโพดงึดโพ สุมหัวคือบักโมนาแลง เที่ยวเฮ็ดเสแสงกันแกล้งสิ่งไร้ตัวตน พออยู่มอเมาะแมะแมะ เที่ยวค่อนแคะหลอกลวงผู้คน ยกตัวผมท่านอวดตน ไม่สับประดนก็เป็นสันดาน บ้านใครบ้านมัน บอกควรกะสันล้ำเส้น บอกควรเน้นล้ำเส้นใจชาวอีสาน พ่อปู่นาคาเขาศรัทธามานานแสนนาน คนนอกไม่ควรรุกรานเที่ยวประจานแม้เพียงวาจา งึดหลายแท้หนอเฮ็ดคือหมาโวแท้เด ใช้ลิ้นลมเล่ถ่ายเทคำเว้าคำจา ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังเก่งโพดแท้ว่าตีนลูกนาคาจึงพร้อมหน้ารอประเคน บ้านใครบ้านมัน บอกควรกะสันล้ำเส้น บ่ ควรเน้นล้ำเส้นใจชาวอีสาน พ่อปู่นาคาเขาศรัทธามานานแสนนาน คนนอกไม่ควรรุกรานเที่ยวประจานแม้เพียงวาจา งึดหลายแท่นอ เฮ็ดคือหมาวอแท้เด ใช้ลิ้นลมเล
ไม่ต้องเอาออกเอากล้องมานี่มาตั้งตรงนี้ลูก
่ ถ่ายเท คำเว้าคำจา
หนูก็เอามาตรงนี้
ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังเก่งโพดแทว่าตีนลูกนาคาจึงพร้อมหน้ารอประเคน
นี่นะครับก็เป็นการ รำรอบสองนะคะ
งึดหลายแท่นอเฮ็ดคือมาวอแท้เด น้ำลายร้อยเล่ถ่ายเทคำเว้ามายา
ใครถ่ายลงภาพ พี่จำปีสวัสดีค่ะ
ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังเก่งโพดแท้ว่า เที่ยวพูดจากวนตีนโว วน งึดโพดงึดโพ สุมหัวคือบักโมนาแลง เที่ยวเฮ็ดเสแสงกันแกล้งสิ่งไร้ตัวตน พออยู่มอเมาะแมะแมะ เที่ยวค่อนแคะหลอกลวงผู้คน ยกตัวผมท่านอวดตน ไม่สับประดนก็เป็นสันดาน บ้านใครบ้านมัน บอกควรกะสันล้ำเส้น บอกควรเน้นล้ำเส้นใจชาวอีสาน พ่อปู่นาคาเขาศรัทธามานานแสนนาน คนนอกไม่ควรรุกรานเที่ยวประจานแม้เพียงวาจา งึดหลายแท่นอ เหตุคือหมาวอแท้เด ใช้ลิ้นลมเล่ถ่ายเทคำเว้าคำจา ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังเก่งโพดแท่ว่าตีนลูกนาคาจึงพร้อมหน้ารอประเคน บ้านใครบ้านมัน บอกควรกะสันล้ำเส้น บอกควรเน้นล้ำเส้นใจชาวอีสาน พ่อปู่นาคาเขาศรัทธามานานแสนนาน คนนอกไม่ควรรุกรานเที่ยวประจานแม้เพียงวา
โอ้ยคนมีร่มคนมีร่ม เฮ้ย
จา
ฝนตกค่ะ FC
งึดหลายแท่นอ เหตุคือหมาวอแท้เด ใช้ลิ้นลมเล่ถ่ายเทคำเว้าคำจา ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังจึงโพดแท่ว่าตีนลูกนาคาจึงพร้อมหน้ารอประเคน
ก็จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ
โอ้ย
ตอนนี้แล้วก็
โอ้ ตกใจหมดเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ค่ะ
คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์นะคะ
นี่นะครับ
อันนี้รำในเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องอะไรเดี๋ยวหาโทรศัพท์ก่อน
หาโทรศัพท์ก่อน
เครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนนะ
<laughs> เดี๋ยวหาโทรศัพท์ก่อน
ที่ถ่ายไอ้นั่นเดี๋ยวอีกเครื่องหนึ่งค่ะ
อ่า ค่ะอันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้เชฟยันเลยใช่ไหมคะ
ที่ให้ถ่ายภาพนะเมื่อกี้อยู่กับใครเนาะ
ใครถ่ายเนาะ
ไหนสายบุญอยู่ไหนสายบุญนี่เครื่องนี้มั้งค่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
อ๋อวีออสวีออสวีออส
ไม่เครื่องอยู่นะ
ผมพี่ออส
วีออส
ไม่ฝากกับสายบุญใช่ตัว
สายบุญ
อ๋อสายบุญ
นี้ไหม
สายบุญไปแล้ว
นั่นแหละ ใช่เครื่องโทรศัพท์
สายบุญไปแล้วผมไม่รู้
อ่า เอา
เดี๋ยวเอาเครื่องที่เราถ่ายภาพอยู่กับใคร
โทรศัพท์หายประกาศหาหน่อยครับ
ไม่หาย
ใครฝากโทรศัพท์
สวัสดีค่ะพี่จันสวัสดีค่ะพี่ป้าแอลสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวนะคะ
น่ะอ่ะ
สายบุญอยู่ไหนเนาะอ๋อนี่มานี่มานี่มานี่โอ้
อ่า
อ๋อเนาะใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใช่หรือเปล่าคะ
อ่า
ไปฝากมือถือ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อเขาฝากถ่ายนะครับเขา
นี่เหรอสายบุญ
ไม่
ฝากถ่าย
คือได้ฝากกับสายบุญให้ช่วยจัดการแล้วพอดีเพิ่นก็มีธุระอ่ะ
อันนี้ จ้า อ่ะ
นี่
อ่ะอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะวันนี้
ขอให้ได้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
รำในเรื่องอะไรเอ่ย
เนื่องจากว่าเชฟยันนี่เพิ่นได้
วาระ
ทำเพลงนี้เกิดขึ้นมาทีนี้พอได้ยอดวิวเยอะเขาก็ ให้มารำ ให้ค่ะ ก็มีเท่านี้ <laughs> เพราะท่านเคยให้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีอีกเพลงไหมเนี่ย
ก็ เดี๋ยว
แม่ครูมีเพลงไหม
นางรำมาจากไหนคะ
จากกกตูมค่ะ
ค่ะกกตูมนะคะ
ทีมงานกกตูม
ค่ะ
มีเพลงไหม
กลางวันก็ไปดำนาทั้งวันกลางคืนก็ไปกรีดยาง <laughs> นางรำ
อ๋อค่ะ ตอนเย็นก็มารำ
ตั้งตอนเย็นก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกวันนะถ้ามี FC ช่วยกันให้มาก็
อ่า ค่ะ อันนี้จะไปรำตรงที่
ไม่เสร็จแล้ว
ลานแม่ย่าใช่ไหมคะ
ถ้ารำเสร็จแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อค่ะ อันนี้คือไม่ได้ไปรำตรงนั้นอีก
ค่ะ ถ้าไม่ได้รำก็
จ้ะ
ตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าเป็นรำปู่ปาริจิตก็จะไปตรงนู้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ สายลุงพลด้วยทุกคนนะคะ
จ้าขอบพระคุณ
ครับผม
เชฟ
มากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ยันมีอีกเพลงไหมครับแม่ครู
นี่ค่ะ
เดี๋ยวก็จะตามมาอีก
มี อ๋อยังมีเพลงนี้เพลงหนึ่ง และมีเพลงต่อ
อืม
อาจจะมีอีกไปเรื่อย
ไป
ค่ะ
ๆ <laughs> เห็นว่างั้นนะ <laughs> ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีท่าใหม่ๆเรื่อยๆ
ค่ะก็
แปลกๆดีนะครับผม
พยายามเอาท่าที่เรียบร้อยท่าไม่
เหมือนท่า บาร์อะไรนะ
มาสโลปค่ะเดี๋ยวจะค่อยๆมาสโลปมันจังหวะเร็ว
บาสโลปเนี่ยผมเคยดูมาไง บาสโลปผมเคยดู
มันจะเร็ว
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณมากนะ
นี่ใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะ
ครับแล้วคลิปนี้นะครับ
คะขอบคุณมากค่ะจบคลิปนี้ขอ
ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้เดี๋ยว